สัญญาหลัก 3 แบบที่ทุกท่านควรรู้ก่อนที่จะซื้อประกันนะครับ แบบที่ 1 ครับ เป็นแบบตลอดชีพนะครับ ซึ่งเลือกชำระได้แบบ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี คุ้มครองถึงอายุ 80 85 90 แล้วแต่แบบประกันนะครับ ลักษณะคือจะให้ความคุ้มครองแบบตลอดชีพก็คือยาวๆเลยจนถึงอายุ 80 90 นะครับ แล้วก็จะมีเก็บออมให้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะการเก็บออมแบบตลอดชีพเนาะสัญญาเนี่ยจะเฉลี่ยแบบตลอดชีพนะครับ ส่วนแบบที่2นะครับให้ความคุ้มครองแบบชั่วระยะเวลาครับ อันเนี้ยก็จะมีข้อจำกัดในการซื้อความคุ้มครองนะครับ ซึ่งจะไม่ได้ยาวนะครับ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีนะครับ พอเราชำระเบี้ยไปครบนะระยะเวลาความคุ้มครองที่เราเลือกเนี่ยก็จะจบลงนะครับ แต่ข้อดีคือเขาจะให้ทุนสูงนะครับ ในขณะที่เบี้ยต่ำเพราะไม่เน้นเก็บออมเลยนะส่วนแบบที่3เนี่ยครับก็จะให้ความคุ้มครองแบบเน้นเก็บออมนะครับ เน้นเก็บออมแบบเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ก็คือมีระยะเวลาบอกตายตัวเลยนะครับ 5 ปีนะครับ รับเงินคืนปีที่ 10 6 ปี รับเงินคืนปีที่ 12 นะครับ แล้วก็ 15 ปี รับเงินคืนปีที่ 25 นะครับ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบมีเงินปันผล ไม่มีเงินปันผลนะครับ แล้วก็ มีเงินจ่ายคืนระหว่างปีนะครับ ไม่มีเงินจ่ายคืนระหว่างปีนะครับ รับเงินก้อนท้ายสัญญานี่ครับณวันครบกำหนดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของสัญญาหลัก 3 แบบนะครับผม สวัสดีครับ